สวัสดีครับ เรามาขอบคุณครับ วันนี้มีผลิตภัณฑ์มาให้ทุกคนหล่อด้วยเหมือนกันแหละไม่ได้มาหลอกคนเดียวหรอกอุ้ย
อ๋อย อ๋อยอ๋อยอ๋อย
โอ้ยนางฟ้าตกสวรรค์มาเธอมากับฝนหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อย อ๋อย อ๋อ
เธอมากับฝนเหรอ
เธอว่าเราเป็นอึ่งเหรอ
เรายังไม่ได้ว่าเลยเรานึกว่าแบบฝนตกมาแล้วนางฟ้าตกสวรรค์ไงแล้วหล่นลงมาหาเราโอ้โห
โอ้ ย หนูเจ็บอะค่ะ
เป็นไรอะครับ
อีเจนมันแกล้ง
ตอนไหนอะ
พี่เห็นไหมคะอีผู้หญิงที่มันไม่ค่อยสวย
สวยสวยจะตายเมื่อกี้เนี่ย
เอา
เขาสวยอยู่เขาสวยวันนี้เขาแต่งหน้าแบบโทนใหม่เลยผมเห็นเขาผมไม่เคยเห็นเขาแต่งโทนนี้เลย
โทนธรรมชาติไหมคะ
โทนแบบไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรอะแต่มันก็น่ารักมันก็น่า
แต่เหมือนอิฐเหมือนปูนเนี่ยค่ะ
ฮะ
หนูต้องสวยที่สุดสิพี่เด่น
เหนื่อยไหมวันนี้เหนื่อยไหมวันนี้เหนื่อยไหมวันนี้เหนื่อยไหม
ฮะ วันนี้ไม่เหนื่อยมากเนี่ยพลังใจ
จริงเหรอ
ใช่ขายไปเลย7 ชั่วโมง
ถามเลยทำงานเนี่ยทำงานกี่โมงถึงกี่โมง
อ่ะตอนนี้4 โมงเย็นตี
ถึง
3
แล้วนอนกี่โมง
แต่ว่า ฮะ
นอนกี่โมง
เป็นเรื่องของอนาคต เราอย่าไปนอน
ออกมาถึงวันนี้
ไม่ทุกวันตั้งแต่ไลฟ์มา10เท่าไหร่เกือบเดือนหนึ่งละ
แต่จริงๆนะต้องขอบคุณแบบไลฟ์ของเจนนี่มากๆเลยแบบว่าเป็นการแบบช่วยเหลือทั้งตัวนักแสดงเองทั้งผลิตภัณฑ์เองอะไรเงี้ยแบบไลฟ์ของเจนนี่เป็นสิ่งที่แบบดีมากๆเลยเนาะแล้วก็นั่นแหละก็ถือช่วยเหลือผู้อื่นด้วย
อืม อืม ใช่ไหมโอ้ ไม่เราก็ช่วยกันไปช่วยกันมาเนี่ยแหละพี่เด่น
ก็เลยเห็นเหนื่อยๆก็เลยอยากให้สู้ไง
สู้ๆรักที่สุด
อยากให้สู้เพราะว่า
พี่เด่นเอาอะไรมาขายอะคะเนี่ย
วันนี้นี่เอาชินเกะมา
ค่อยๆขายค่อยขายเราคุยเรื่องอนาคตเรากันก่อนดีกว่า
อนาคตเราก็อยู่ตรงนี้แหละ
ต่อ
ใช่
ชอบปะ
เราต้องเอาปัจจุบันชอบเนี่ย ไม่ดูลายเสื้อไงดูลายเสื้อ
พี่เด่น
เคลียร์ได้ไหมลายเสื้อ เนี่ยแหละมาช่วยปลุกให้ตื่นเนี่ยนวด ตื่นนะตื่น
พี่เด่นอะไรอยู่ในนี้
ไหนดู ไป ชาร์จพลัง มานวดให้เอาแรงเอาแรงหน่อยเอาแรงหน่อย
โอ้ วันนี้วันเกิดบูมนะ
จริงเหรอ
ใช่ไง
เฮ้ย Happy Birthday
ขอบคุณนะคะ
ขอให้เจริญรุ่งเรืองแน่นอนว่านี้ต้องเจริญอยู่แล้ว ร่ำรวยร่ำรวย
ขอบคุณพี่เด่นมากค่ะ
ร่ำรวยสวยๆ
มีโอกาส
แล้วหมูกระทะเป็นไงบ้าง
อ๋อเจ๊งแล้ว
หมา
อ๋อหมา
หมาเป็นไงบ้าง
หมามันสบายดีแต่แค่มันจำหน้าหนูไม่ได้แล้ว
อายุเท่าไหร่แล้วหรือว่าตอนเรามาไม่รู้อายุเลย
หมาตอนนี้ มันอยู่กับหมู่สามหนูดังมา5 ปีดังจากหมาละ5 ปี8 ปีละ
อายุนาง 5นาง8 ปี
อายุ 8 ปีใช่
โอ้ก็เยอะอยู่
เยอะเยอะอยู่
เพราะว่าหมาเรา3 ปีเราติดตามดูตลอดเลยตอนที่เป็นหมูกระทะมันน่ารักอ่ะมันน่ารักก็
ใช่
ต้องยอมรับเลยว่าหมูกระทะก็เป็นหนึ่งตัวอย่างที่ทำให้ผมไปเอาหมามาเลี้ยงเหมือนกัน
จริงเหรอ
ใช่แต่ว่าเราแบบ เราอาจจะยังแบบ เราอาจจะเราเคยเอาหมาข้างหมาแบบที่น่าสงสารอะไรเงี้ยมาเลี้ยงอยู่ครั้งหนึ่งแต่เรารู้สึกว่า คือบางทีอ่ะหมาที่เอามาบางทีมันเป็นผสมแล้วทีนี้มัน พอมันเป็นผสมแบบพันธุ์อื่นๆอะไรเงี้ยมันจะไม่ค่อยแข็งแรง
อืม เออ
แล้วก็จะเป็นโรคนู่นโรคนี้อะไรเงี้ยเราก็เคยเอาไปรักษาหมดไปเยอะมากแต่นางก็รอดทีนี้เราก็เลยเลือกที่จะเลี้ยงหมาที่แบบดูพันธุ์ที่แบบแข็งแรงและเข้ากับเราเราก็เลยได้แจ็คลัสโซ่มาซึ่งหลงมาก
เออ รอ จากกระโซ่หน้าตาเป็นไง
The Mask ไงไม่เคยดูเลยหน้ากากเทวดา
เออ แจ็คลาโซ่เป็นยังไง
เธอเขาไม่รู้จักแจ็คและโซ่อ่ะหมาตัวเล็กๆดื้อๆอ่ะ
ตัวไหนอ่ะไม่คือต้องบอกก่อนบูมอาจจะเซียนกับหมาจรหมดเลยบูมถ้าเป็นหมาพันธุ์เนี่ยบูมจะไม่ค่อยเก่งแต่ถ้าเป็นหมาจรอะไรอย่างเงี้ยบูมอาจจะช่วยแต่หมาจร แต่หมาจรหมาพันธุ์หมาโดนทิ้งเนี่ยคือบูมไม่ได้ศึกษาเรื่องหมาแบบหมาเนี่ยแต่บูมศึกษาหมาจรนะ
อ๋อ เข้าใจละเป็นพวกแบบสงสาร
100%ของบูมอ๋อ
นี่ในน้องในลูกผม
เออ เห็นมันเลิศเออดื้อเนี่ยแค่เนี้ย
ใช่ ใช่แต่ของผมคือจะแบบผมจะเป็นสายแบบประมาณว่าเอออยากเลี้ยงหมาแล้วก็ดูว่าเออพันธุ์ไหนที่จะแบบเราจะดูแลได้แล้วดูเหมาะกับเรา
อืม อืม
ซึ่งดันเป็นแจ็คลัสโซ่ซึ่งดื้อแต่นางไม่ดื้อนางเรียบร้อย
เหรอแต่ของบูมศึกษาหมาจรอ่ะอันเนี้ยก็จะรู้ว่าเนาะว่าแจ็ครัสเซลพันธุ์เขาเป็นยังไงแต่ของบูมหมาจรศึกษาจริงจังเลยว่าชีวิตหมาจรเป็นยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ย
ใช่ พันธุ์นู้นไม่เออพันธุ์ เนี่ยเอาอ่ะ น้อยคนนะ
ใช่บูมศึกษาหมาจรเลยรู้ป่าวว่าตอนแรกบูมก็ตอนแรกนะตอนที่บูมเอาหมาจรมาเลี้ยงแรกๆอ่ะคือเราให้เขาเออตอนแรกให้เป็นไก่ก่อนเพราะว่าจะให้เปลี่ยนมาเป็นอาหารเม็ดเลยอ่ะหมาจรเขาจะแบบว่าเอ้ยไม่กินเพราะว่าเขา
เออ เออมันเคยกินแซบมามันเคยกินแซบมา
ไม่ชินกับหมากินเขาเคยกินเศษอาหารเขาเคยกินกระดูกเขาเคยกินอะไรอย่างเงี้ยพอเสร็จปุ๊บทีเนี้ยวันที่บูมเอากระดูกให้เขาอ่ะหมูทะนี่แหละตัวแรกนี่แหละทำให้บูมได้ศึกษาหมาจรอ่ะ
เออ
ต้องขายกางเกง
กัดกินอาหารครึ่งนึงแล้วอีกครึ่งนึงไปขุดดินแล้วฝัง เราก็ตกใจเฮ้ยทำไมต้องฝังทั้งๆที่แบบเฮ้ยเก็บไว้ไง
เก็บไปกิน
แล้วก็พอไปแบบเอ้ยพอไปดูตามดูอ๋อหมาจรอ่ะเขารู้ว่าวันนี้เขามีกินข้าวแต่เขาไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้เขาจะมีข้าวกินไหมเพราะฉะนั้นเขาต้องแบ่งไว้ต่อให้วันนี้ไม่อิ่มยังไงก็ต้องแบ่งไว้ครึ่งนึง
อ๋อ อ๋อนี่ครับความรู้จากการเลี้ยงหมาจร
เนี่ยอันเนี้ยคือชีวิตหมาจร
อ่ะมีคนมีนางฟ้ามาอีกคนแล้วขอโอ
เออ โอ้ย
สวัสดี้ค่ะ
ยเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมลูกเอ้ย
อืม
เจริญเจริญนะลูกเด้อ
แหม
หายเหนื่อยแล้วค่ะ
ไม่เหนื่อยหรอกทำเพื่อคนอื่นเนี่ย
โอ้ย
มันจะมีแรงมีแรงขอให้มีแรงมีแรงมีแรงทำงานต่อไปเด้อ
ขอบคุณค่ะ มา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 
แข็งแรงแข็งแรง
มา
วันนี้เราขายอะไรวันนี้วันเกิดบูมนะพี่หนึ่งคุณ
วันนี้ Happy Birthday ไปแล้ว
ของกันนะ นี่แหละของขวัญที่ดีที่สุด
ดูสิพี่ เป็นอีบูมที่ดีจริงๆ
เราก็อยากเราให้อะไรได้เราก็ให้ขอบคุณที่แบบ
เออ
เออ
ขอบคุณ
เขาบอก
ถือว่าทำบุญ
พวกคุณที่
ให้แต่ก่อน
ใหญ่
ใช่พวกคุณทำเพื่อแบบนักแสดงหลายๆท่านแล้วก็ทั้งผลิตภัณฑ์ของทาง
ทำบุญใหญ่ โอ้ ขอบคุณค่ะทาง
หลายๆคนเยอะแยะมากใช่ก็อยากช่วยเหลือกันอะไรเงี้ย
นักธุรกิจเนาะ นี
ขอบคุณมากขอบคุณมากวันนี้ผมก็มากับชินเกะ
่
จ้า
เอ้ยของพี่เหรอของพี่แอนเหรอ
ใช่ของพี่แอนซึ่งพี่แอนเนี่ยอยู่ในหมู่บ้านผมและผมชอบไปหลอยของใช้
จริงเหรอ
มาขอใช้
หลอยของใช้ว่าแบบอะไรดีอะไรดีแล้วผมก็เลยมาสะดุดกับตัวนี้
ขอใช้ก็เลยใช้งานกลับเลย
จ้างพี่เด่นคุณเพราะอยู่หมู่บ้านเดียวกันไม่
ไม่เขามา
เขา
เขาไป
ขอใช้พี่ก็
มาใช้
เอาของไปใช้ก่อน
เลยใช้ใช
ใช่เพราะเขารู้ไงว่าผู้ใช้จริงอะไรเงี้ย
่
ก็คือไปเอาที่บ้านเขา
ใช่ไปที่บ้านเขา
แล้วพี่ก็เลยใช้งานกลับเมื่อคืนเด่นเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่น วันนี้มาทำงานให้พี่เลย
อุ้ย
เออ
โอ้ยเก่งอ่ะ
เมื่อพี่ฝนน่ะก็อยู่ในหมู่บ้านผมผมก็ไปเอาครีมเข้ามาใช้
พี่ฝน
พี่ฝน
ออร่ามี เอาแล้ว
เออ
ติดบ้านติดกับพี่
มี
อะไรอะไร
เลย
ดีเนาะหมู่บ้านพี่เด่นคุณไปไหม
อืม ใช่
เออไปเถอะ
อืม
เออไปอยู่หมู่บ้าน
เออ
ถ้าไปบ้านฝนแวะบ้านพี่ด้วยนะติดกันเลย
นี้ เออ
เออ
แล้วว่าพี่เด่นคุณอยู่ในนั้นด้วย
อยู่ในนั้นด้วย
ใช่
<laughs> มา
อ่ะ
เนี่ยผมก็มากับ
ก็คืออะไรอ่ะ
ขอโปรเลยขอโปรก่อนเลยจุกๆเลย
ชินเกะ อ่ะโปรก่อนเลยเปิดโปรนะเปิดโปรยังไม่บอกเรื่องคุณภาพนะเปิด
อืม
จ้ะ
โปร390 บาทจากราคา690 บาท
โอ
โห
ซึ่งสำหรับตัวผมที่ใช้จริงอ่ะผมมองว่า690
้
บาทก็คือคุ้มแล้ว
อ่า
เพราะว่าอ่ะเราใช้เนี่ย1 เดือน690
จ้ะ
จ้ะ
แล้ว ผลที่ได้รับจากมันอ่ะมันเยอะมากๆเลย
อืม
อืม
ตัวนี้เนี่ยจะเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับหนังศีรษะส่วนตัวผมเองเนี่ยผมจะเป็นคนที่มีกรรมพันธุ์เรื่องหัวล้าน
อืม
คุณพ่อคุณลุงคุณปู่อะไรเงี้ยจากหัว
อืม
ค่ะ
ล้านคือหนีไม่รอด
ค่ะ
จ้ะ
และตัวชินเกะเนี่ยจะมีสารสกัดที่จะทำให้ตัวรูขุมขนของหนังศีรษะเนี่ยกว้างขึ้นและทำให้เส้นผมเนี่ยหนาขึ้นใจบอกให้รู้ก่อนว่าถ้าเราแบบเราอายุมากขึ้นเนี่ย
ฟังตรงไหน ค่ะ
ตัวเส้นผมมันจะเล็กลง
อ่า
และก็อ่อนแอลงและหลุดร่วงง่ายขึ้นตัวนี้ก็จะมีสารสกัดของคาปิซิลที่จะทำให้
ค่ะ
โอ้โห
ตัว รูขุมขนกว้างลงแล้วก็จะมี รีเดนซิลที่จะทำให้ตัวเส้นผมเนี่ย เกิดใหม่
ค่ะ
งอกขึ้นมาด้วยความแข็งแรงและผมมีปัญหาเรื่องกรรมพันธุ์
จ้ะ อืม
อืม
เรื่องเกี่ยวกับฮอร์โมนมันก็จะมีซอปอะไรวะ saw palmetto ตัวนี้เนี่ยจะ ไปยับยั้งเกี่ยวกับพวกฮอร์โมนเพศชายพวกอะไรอย่างนี้ทำให้
สารสกัดนำเข้าเหรอ
หนังศีรษะเราหลุดร่วง 3ตัวนี้เนี่ยเป็น
อืม
combo เดียวที่ทำให้ผมเนี่ยหนาปึก
โอ้
คือผมเนี่ย ทำเกี่ยวกับเรื่องการปลูกผมมาด้วย
อืม
โดยที่ไม่มีใครรู้เพราะผมกะจะ
เฮ้ย
เออ
กักโดยแบบว่าฉันผมหนาฉันผมดีแต่พอผ่านไป1ปีก็ยังโอเค2ปี3ปีเริ่มหลุดร่วงเริ่มหายไปต่อให้ปลูกผมแค่ไหนสุดท้ายมันหลุดร่วงเหมือนเดิม
โอ
เพราะว่าพื้นฐานเราเป็นคนเรื่องฮอร์โมนเรื่องกรรมพันธุ์อะไรเงี้ย
้ ค่ะ
แล้วผมก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะกะจะไปปลูกใหม่แล้ว
อืม อืม
สุดท้ายก็เดินไปบ้านพี่แอนเนี่ยเดินไปบ้านนู้นบ้านนี้เขาบอกเนี่ยมียาปลูกผมมียาเขาก็พูดแค่ยาปลูกผมเรื่องไอ้เขาก็ยาอะไรเงี้ยของเขา
อืม
อ่ะ
เราก็เลยเอามาฉีดดู
เอ
พอ้เราฉีดปั๊บอ่ะเกิดมีผมขึ้น
ย แต่ผมหนานะ
ใช่มันหนาปึ๊กแบบ
หนา แล้วโดนสเปรย์ทุกวันอ่ะ
นี่ไงดูข้างหน้าทุกคนหนามาก
โดนสเปรย์ทุกวัน
ต้องฉีดตรงไหนคะพี่
หน้า ฉีดได้เลย
ที่หนังศีรษะฉีดได้เลย
คิ้วยังได้
ใช่คิ้วก็ขึ้น
ฉีดคิ้วคิ้วก็ขึ้น
นี่เดี๋ยวทุกคนว่าโกหกถ่ายหนัง
เฮ้ย
แล้วและได้การยอมรับจากประเทศเกาหลี
ค่ะ
อเมริกา
อืม
แล้วก็ทางยุโรปด้วยซึ่งในราคา390 บาทเนี่ย
หายากนะ
ไม่ต้อง
ดูเด็กผมข้างหลังดกเวอร์
ไม่ต้องคิดอะไรมากไม่ต้องคิดอะไรมากถ้าอยากแค่ทดลองใช้390 บาทเนี่ย
ขอหยิบอันนี้หน่อยนะคะ อืม
390 บาททดลองใช้ก็ถือว่าคุ้มมากๆแล้ว
โอเคค่ะ
เราหลงทิศ
เอ๊บเอ๊บเอ๊บมา
มา 5 นาทีเท่านั้น
5 นาทีทุกคนจ๋าเริ่มเลยค่ะ
นี่นะครับ390 บาทโปรโมชั่นตอนนี้นะครับผม
พี่เด่นคุณพูดชัดแล้วว่าพวกเราไม่ต้องพูดเลยอ่ะ
กด
เออ
คือเขาเป็นคนที่ไปเอามาใช้จริงเพราะเขามีปัญหา
ใส่ตะกร้าให้ด้วย จริงๆก็ได้ความรู้
ถูก
อืม
จากเจนนี่ด้วยแหละ เจนนี่ก็ให้ความรู้เราไว้เยอะเหมือนกันแหม
เออ ค่ะ
ยังไงก็ช่วยอุดหนุนกันด้วยนะครับตอนนี้กดใส่ตะกร้าด้วยนะครับอย่ากด
จ้า
cancel นะกด cancel งอนเลยนะช่วยกันกดนะครับตอนนี้390 บาทนะครับผมโปรโมชั่นจาก690 บาท
ค่ะ
จ้ะ
ใครที่อยากมีผมหนาดกดำมีผมเกิดใหม่มีผมที่แข็งแรงมากขึ้นตั้งแต่โคนจรดปลายนะครับผมในช่วงเวลานี้ไม่มีอะไรดีไปกว่าชินเกะแล้วครับผม390
ค่ะ เย้
บาทเท่านั้นนะครับกดกันเยอะๆนะคร
อั
บนืี่
ม
สารสกัดของเขาดีจริง
จ้ะ
คือ three in one เลย
อืม
ก็คืออ่ะ เปิดรูขุมขนเราให้กว้างขึ้นเส้นทำให้เส้นผมเราหนาขึ้นแล้วก็เกิดเส้นผมใหม่นั่นก็คือการที่เราเหมือนเกิดใหม่ด้วยความแข็งแรง
บางคนบอกว่าทำไมบางยี่ห้อเหม็นอันเนี้ยยี่ห้ออื่นเราไม่รู้เราไม่เคยใช้
ทนทาน
ไม่เออไม่เหม็น
แต่อันเนี้ยไม่เหม็นอะ
อันนี้ไม่เหม็น
ไม่มีกลิ่น
อันนี้ไม่เหม็น
เนาะ เหมือนน้ำเปล่าเลยอะแต่ว่าจริงๆอะสารสกัดเขาแบบดีมาก
อืม ใช่ใช่อันนี้ไม่แบบไม่
อืม ไม่เหม็น
ต่อให้จะมันก็จะมีกลิ่นแบบเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ใช่
นี่ไม่แต่กลิ่น
เออ
กลิ่นแบบ
หอมกลิ่นแบบกลิ่นไม่เหม็นกลิ่นไม่
ค่ะ
ใช่
ฉุน
มันเหมือน
ตายแล้วอันเนี้ยแม่เป็นแม่หลังคลอด3
มันกลิ่นน้ำแร่
เดือนอยู่ในช่วงผมกำลังร่วงเลย
ใช้ได้เลยเดี๋ยว่
ใช
จาย่านี่ติดหมอนไปแล้วแล้วร่วงพร้อมกันกับลูกตอนนี้คือต้องใช้อ่ะ
พี่ฝากไว้ให้ เดี๋ยวพี่เอาไว้ให้ด้วย
จริง
นี่
ขอบคุณค่ะ
นี่ไปญี่ปุ่นมาอากาศแห้งมากแล้วก็กินมีแต่โซเดียมของ
จ้ะ
อืม
ญี่ปุ่นเค็ม
เออ
อืม
แบบมีผงชูรสเต็มไปหมดแต่ก็ไม่ร่วงก็ยังแข็งก็ยังแบบแข็งดกดำ
โอ้อะไรแข็ง อันนี้ผม
อะไรแข่งคะ
ก็ยังแข็งดกดำเหมือนเดิมนะครับ
ผม
390นะครับกดกันด่วนๆเลยครับผมอันนี้แนะนำเลยเอาไปลองใช้ดูนะครับผมเพราะว่าเพื่อนผมที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละเขาดกดำมากผมเพิ่งใช้มาเดือนหนึ่งก็เห็นผลแล้วว่ามันจะขึ้นมาเป็นไลๆไลๆไลๆแล้วเดี๋ยวสักพักจะแข็งแรงขึ้นอีกนะครับเพราะว่าถ้าเราอายุมากขึ้นนะ
อ่า ค่ะ เลิศ จ้ะ
เส้นผมเราจะ
ดิฉันเรารู้ดีว่าเรื่องผมร่วงเนี่ยแทบจะหัวล้านกันเลยทีเดียวเอาไปคนละหนึ่งเด้อนะจ๊ะวันนี้ลดจาก690เหลือ
ใช่ ใช่ 390แล้วลงไปอีกเหลือ360 บาทครับถ้ากดตอนนี้นะคร
เย
เอั
บ
เวลาหมดขออีก100ออเดอร์สุดท้า
อ ขออีก 100
ขอ
ย
อีก100 ออเดอร์100
บ้านจ้า
บาทนะจ๊ะและจะบอกให้นะไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยแค่กดไปลองใช้ดูในราคา390ถือว่าถูกแบบอันดับต้นๆในตลาดแล้วในราคานี้
อืม ค่ะ
ซึ่งขนาดผมเองใช้690ยังคิดว่าคุ้มเลยในขณะที่ผมเดินไปซื้อหาน้ำยาพวกอย่างเงี้ยที่ประเทศเกาหลีอย่างเงี้ยครับในราคาแต่ละทีก็แบบ
ค่ะ
1,250 2,000 3,000 อัพก็ไม่กล้าซื้อมาลองใช้ก็เลยเนี่ยได้ตัวนี้ถือว่าโชคดีเป็นบุญของเด่นคุณมากที่ได้เจอ
จ้ะ โอ้โ
โอ้
ในราคาที่ประหยัด
ห
ก็อยาก
ซื้อบ้านถูกแล้วไปอยู่หมู่บ้านเดียวกับเจ้าของแบรนด์
ใช่
ก็เลยได้ใช้
เออ
ได้ใช้ของเยอะแยะมากมายนางมีของอย่างอื่นให้ผมใช้เต็มไปหมดเลยนะ
ใช่ ใช่ เนี่ยหมู่บ้านเจนนี่มีเจ้าของบริษัทรถเราลองเดินไปไหมบอกเขาให้สักคัน
<laughs> จริงไหมเนี่ย
จริง
รถอะไรฮะรถอะไรเออพูดไม่ได้เนอะ
แบรนด์ใหญ่แบรนด์ใหญ่
แบรนด์ใหญ่แบรนด์ใหญ่ โอ้ยสู้ๆเด้อเดี๋ยวได้ไปเที่ยวแล้วเดี๋ยวได้ไปเที่ยวแล้ว
ขอบคุณค่ะ ใช่ อ่ะ50ออเดอร์
50 ออเดอร์
มาค่ะทุกคนจากคนเลยนะ
50ออเดอร์
อะไร พี่เด่นอยากให้หนูร้องเพลงแต่งเพลงให้กับแบรนด์ไหมคะ
ได้เลย
เอ้ย ชื่อแบรนด์ว่าอะไรนะคะ
ชินเกะ
ชินเกต ชิน ชินชินเก ชินเก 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 เป็นสเป ชินผม
ซื้อ ซื้อไปฮะแบะซื้อพี่พ่อเลยฮะ
ไอ้ยะ
ชินเกะอยู่แบบเจ็บๆอย่างคนเป็นน้อย
เอออะไรอ่ะคนละอะไรอ่ะแฟนเก็บไปนะโอ๊
ใช่ไหม เอาเหรอเราชอบเพลงนี้ เอาเหรอ
ย หนักกว่าบูมอีกอ่ะ
ขอโทษ เราจะโดนลิขสิทธิ์ไหมอ่ะไม่โดนหรอก
เมื่อกี้คิดเร็วเลยนะร้องเพลงช้าเป็นเพลงเร็วเลย
เออชินเกะอยู่แบบเจ็บๆยังคนเป็นนอกอ่ะ
เพลงพี่ตั๊กแตนแฟนเก็บอ่ะ
อ่ะ
ใช่ครับเพราะว่าเราจะได้แบบเก็บตัวแล้วก็ใช้ชินเกะไปแล้วกลับมาทีสวยหล่อแล้วกลับมาเยอะเย้ยเขาเลยครับ
เออ
เออ
ทุกคน390 บาทและตอนนี้ชนคูปองเหลือ360 บาท
ใช่ครับ
อ่า
คุณอย่ารอต้องแบบอุ๊ยฉันจะต้องเก็บเงินไปปลูกผมไม่ต้องแล้วจ้ะ
ไม่ต้องครับเอานี่ก่อน
เนี่ยเอานี้ก่อน
นี่ก่อนถ้าได้ผมถ้าได้เนี่ยเราก็ไม่ต้องไปปลูกผมแล้วเพราะว่าการปลูกผมยังไงคุณก็ต้องใช้อยู่ดีอ่ะ
อ่า อ่า
เออ
ใช่
อ่ะสมมุติว่าเดี๋ยวเราต้องเอาคลิปไปปักตะกร้าแบบว่า1 นาทีพี่เด่นคุณจะพูดคมๆสมมติถ่ายคลิปอยู่ได้แค่รอบเดียวจบ
ขายยังไง อ่ะนะ
ผมจะพูดสั้นๆเลย
ว่า
ทั้งง่ายและเห็นผล
อ่า
ใช้ง่ายเห็นผลหยิบจับต้องง่ายทุกอย่างง่ายหมดแต่ว่าคุณภาพเนี่ย ยากกว่าคุณภาพเนี่ยได้มากกว่าคำว่าง่ายแน่นอน
โอ้
ใช่ครับ
อันนี้สำหรับแม่ๆผมร่วงนะคะ หรือว่าใครที่ผมไม่ดกผมไม่หนาผมไม่เลิศนะคะ ต้องการเอาไปบำรุงหนังศีรษะในเรื่องของผมเนาะสามารถกดตะกร้าได้เลยโปรดีๆจากเทศกาลเจนนี่690เหลือ390 บาท
เย
ใช้คิ้วใช้หนวดได้ด้วยนะ
้
เออใช้ได้หมดเลยใช้
ใช้ได้หมดเลย
อ๋อแค่นั้นแหละค่ะใช้แค่คิ้วกับหนวดกับผม
ใช่อะไร เฮ้ยแต่วันนี้สวยขึ้นนะเธอทำอะไรมาเนี่ย
พี่ฟังนะสินค้าเนี่ยเต็มบ้านเลยเกี่ยวกับความสวยความงามเดินไป้ซ้ายก็กินได้เดินไปขวาก็ทาได้ตอนนี้เต็มบ้านไปหมด
โอ ระวังอย่าไปฉีดตรงจอนเดี๋ยวจอนขึ้นมาสวยขึ้นกว่าเดิมเลย
รอบหน้านะถ้าพี่มากับจอนนี่เดี๋ยวหนูวาดจอนรอเลย
เออ
เออ
แล้วแบบนี่พี่หนูใช้แล้วแล้วจอนยาวขึ้นมาเลย
นะ
อ่ะขอ20ออเดอร์สุดท้าย
ขอ 20 ออเดอร์สุดท้ายนะคร
20 ออเดอร์สุดท้ายนะคะทุกคนัจ๋าใครที่กดใส่ตะกร้าแล้วยังไม่ยืนยันรีบยืนยันเลยนะคะไม่งั้นพี่เด่นคุณจะยันกูแล้วนะคะ
บ ไม่ยานไม่ยานโอ้โหช่วยเหลือกันขนาดนี้ นี่ครับ20ออเดอร์สุดท้ายนะคร
เอัอพี่แอนเคยจ้างเจนทำอะไรบ้างนะ
บ
ตอนนั้นเหรอไอ้นี่ไงสปอนเซอร์เลิกคุยทั้งอำเภอมีแบรนด์ที่หมีซีดอ่ะ
เออมีสิ
แล้วก็ลิลลี่ก็สบู่ไง
เออจริงด้วยตั้งแต่หลายปีที่แล้ว
ใช่
แล้วพี่แอนติดต่อหนูผ่านช่างผมเหรอ
รอบนี้ใช่ไหมรอบนี้ติดต่อผ่านช่างผมพอดีเขาเคยทำเป็นช่างผมพี่ตอนทำเซต้าไง
อ๋อ
พอเขาโพสต์ปุ๊บพี่ทักเลย
มึงเขาแบบว่าจ้างฉันตั้งแต่10 ปีตั้ง8 ปี
จริงเหรอมีผู้สนับสนุนท่าน
ใช่
ปี 64
หนึ่ง
ใช่หมดเป็นล้านอ่ะ
เอ้ยปีไม่ใช่ปี 64
หมดเป็นล้านอ่ะแม่บอกหมดเป็นล้านอ่ะนี่จ่าย50,000แม่บอกว่าโอเคมาก
ปี 50
วันนี้50,000รีบมาเลย
นี่ นี่ไงถึงบอกไงว่าคุณน่ะช่วยเหลือคน
เจน
ขอบคุณค่ะ
เยอะมากเลยมันเป็นสิ่งที่ดีมากก็อยากให้คุณมีแรงมีแรงมีแรงทำงานต่อไป
ก็จ้างทีหนึ่งหลักแสนหลักล้านนะอันนี้ถูกสุดตั้งแต่เขาจ้างมานะ
ใช่
ใช่ใช่
นี่ไงไปพักผ่อนซะไปพักผ่อนแล้วเอาแรงกลับมาทำงานอีกรอบหนึ่ง
ขอบคุณนะแล้วพี่เด่นคุณรู้ไหมตอนนั้นที่พี่แอนจ้างเจนอะจ้างแบบ200,000เงี้ยสมมติอะไรก็คือคนดู1,000
ชอบแม่แอน
2,000อะไรแบบนี้ 50,000คนดูเป็นหมื่น
อืม
ใช่จริ
โอ้
โอ้ยดีใจดีใจที่พี่แอนได้กลับมาในวันที่มันกำลังแบบ
งๆพี่จ้างตั้งแต่เจนเพิ่งอันนี้เลยอ่ะ
mass กันอะไรเงี้ย
วันที่ได้คิวเจนอ่ะ เฟซเตือนว่าเราจ้างกัน
เอ้
วันนั้นครบแบบ7
ย
ปีพี่ตกกระจายเลยอ่ะโอ้โห
โอ้ ขอบคุณค่ะ
เออ
พี่แอนออกจากคุกเหรอคะไม่ใช่แอนนะ คนละแอนจะบอกว่าพี่แอนนา
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่อุ้ยเอาวันนี้ขอบคุณพี่เด่นคุณกับพี่แอนค่
ขอบคุณนะคะแม่จ๋าขอบคุณ
ขอบคุณมากเลยขอบคุณมาก
ะ
พี่เลยนะ
สู้ๆเด้อสู้ๆเด้อสู้ๆเด้
กำลัง
จ้
อสู้ๆเด้อ
ใจรายวันจ
ากำลัง
สู้ๆ
ริง
ใจรายวันเนาะ
เด้อ
ๆน่ารักมากเลยพี่เด่นคุณอายุเท่าไหร่นะ
เนาะพี่เด่น
31ครับ
เอาเป็นพี่
โอ้ย
ขอบคุณค่ะทิ้งไว้ด้วย
ขอบคุณครับอุ้ย
พี่แอนทิ้งไว้
ครับ
พี่ให้ใช่พี่ให้พี่ให้
โอ้ยขอบคุณค่ะพี่ก็เดินไปเอาที่บ้านเขาสิ
ใช่เดี๋ยว
ดูแล้วเดินไปเอาที่บ้านอยู่แล้วเก็บกล่องให้เก็บกล่องให้
อันนี้ให้เจน โอเค
ครับสู้ๆเด้อสู้ๆเด้อ
เออขอบคุณค่ะ